พันตำรวจเอกดิเรกโฉมยงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสตรวจสอบเหตุคนร้ายบุกจี้ชิงทรัพย์ร้านขายของชำสองจุดในตำบลโคกเคียนโดยจุดที่หนึ่งคนร้ายจำนวนหนึ่งคนใช้อาวุธปืนพกไม่ทราบขนาดบุกจี้ร้านขายของชำซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์มีผู้บาดเจ็บสองรายเป็นหญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีถูกกระสุนปืนบริเวณอกซ้ายหนึ่งนัดและอีกรายเป็นหญิงอายุ ยี่สิบแปด ปีถูกกระสุนปืนของคนร้ายที่บริเวณท้องน้อยหนึ่งนัดทั้งสองคนเป็นพี่น้องกัน กล้องวงจรปิดภายในร้านสามารถบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ จากการตรวจสอบพบว่าคนร้ายแต่งกายชุดดำปิดบังใบหน้าใช้เวลาก่อเหตุประมาณสองนาทีโดยใช้ปืนจี้บังคับเอาเงินจากพนักงานที่อยู่บริเวณเคาน์เตอร์เพื่อขอเงินซึ่งพนักงานได้บอกว่าเจ้าของร้านมารับเงินที่ขายของไปแล้วและพยายามหว่านล้อมไม่ให้ผู้ก่อเหตุทำร้ายสุดท้ายพนักงานได้หยิบเงินให้คนร้ายไปสองร้อยบาทก่อนหลบหนีคนร้ายใช้ปืนยิงใส่พนักงานทั้งสองคนจุดที่สองซึ่งเป็นร้านขายของชำที่เป็นบ้านไม้สองชั้นจากการตรวจสอบพบว่าที่บริเวณฝาผนังภายในร้านถูกกระสุนปืนของคนร้ายจำนวนสองนัดและพบปลอกกระสุนปืนพกขนาดเก้ามมจำนวนสองปลอกเจ้าของร้านบอกว่าคนร้ายแต่งกายด้วยชุดดำปิดบังใบหน้าพร้อมด้วยอาวุธปืนลูกสาวอายุ สิบสี่ ปีที่นั่งอยู่บนโต๊ะเก็บเงินเห็นคนร้ายเข้ามาในร้านจึงตกใจวิ่งไปบอกบิดาที่กำลังติดกรอบรูปอยู่ที่บริเวณผนังเมื่อบิดาเห็นคนร้ายเกิดตกใจจึงขว้างกรอบรูปใส่คนร้ายพร้อมตะโกนขู่ว่ามีปืนทำให้คนร้ายเกิดความกลัววิ่งออกไปจากร้านพร้อมยิงปืนใส่ร้านสองนัดถูกที่บริเวณกำแพงและสินค้าภายในร้านจากนั้นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุทั้งสองจุดเป็นคนเดียวกันก่อเหตุหวังชิงทรัพย์จากผู้เสียหายเจ้าหน้าที่ได้นำภาพวงจรปิดที่บันทึกภาพคนร้ายไปตรวจสอบพร้อมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีเพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป